วัสดีนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ นี่ก็จะนำวัตถุมงคลนะครับ ประเภทมีดหมอมาให้ชมกัน ก็มีทั้งหลวงพ่อรุ่งก็หลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มแรกหลวงพ่อเดิมเจ็ดนิ้วครึ่งใบสี่นิ้ว ด้ามเป็นงอสระอานะครับ ฝักไม้ เล่มนี้เนี่ยสวยขนาดกระทัดรัดกำลังดีเลยครับ กันเขาทองเหลือง ฝักก็รัดหวายไว้นะครับ แล้วก็ยังมีแหมเงินรัดไว้ให้ด้วยที่ปลายฝักตรงนี้ เล่มนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็น เอ่อ วัตถุมงคลที่ ขนาดเนี่ยถือว่ากำลังพอเหมาะเลยนะครับ แล้วก็สวยมากด้วย สวยทั้งในเรื่องรูปแบบ แล้วก็ ลวดลายเขาก็ ทำออกมาได้ลึกดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเสมาใบโพหรือร่องต่างๆ สวยเป็นธรรมชาติมาก เสมาใบโพช่างฉิมนะครับ จัดเป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในช่วงประมาณยุคกลางๆ อายุ เก้าสิบ กว่าปี นี่ความเก่าความฉ่ำของเขา ข้างอุด เสมอกับกัน สวยงามดีมาก เหล็กที่ใช้ทำใบเขาก็เป็นเหล็กออกสีดำๆนะครับ เก่าสวยมากเลยครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ นี่ก็หลวงพ่อเดิม ด้ามไม้ ฝักไม้ ยาว แปด นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขาอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง เกือบ ห้า นิ้วนะครับ อันนี้ก็งามเหมือนกัน ก็เป็นช่างฉิม ช่างคนเดียวกันนะครับ สันใบ หนามาก ทรงก็จะออกเป็นทรงคล้ายๆปลาหมอนะครับ อ้วนๆป้อมๆ กันทองเหลือง ดำไม้ฝักไม้รัดหวาย เล่มนี้ก็ โอ้ย เล่มนี้ก็ถือว่ากำลังดีเหมือนกัน ลายน่องสิงนะครับ ลองลึกลายชัด เหล็กเกรดดีมากครับ เหล็กที่ใช้ทำใบ เหล็กอย่างนี้จะเป็นสนิมค่อนข้างยากนะครับ นี่ช่วง กันของเขา ช่วงข้างของเขา ก็แน่นดีนะครับ ไม่มีโยกไม่มีสั่น สวยเก่าเป็นธรรมชาติมาก ต่อมาหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล อันนี้จะเป็นทรงหั่นหมากนะครับ ยาวก็ประมาณห้านิ้ว ใบก็สามนิ้ว ด้ามจับเขาก็เป็นงอสระอา กันทองเหลือง ฝักลัดหวายนะครับ ฝักไม้ ลัดหวายหนึ่งเส้น เก่าฉ่ำสวยเหมือนกัน เสมาใบ เอ่อ เสมาเปลวเพลิง เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ มีตะกรุดสามดอก สามกษัตริย์ ใบเป็นเหล็กขาว รูปทรงหั่นหมาก สวยงดงามมาก ขนาดก็กระทัดรัดน่ารักนะครับ พกพาสะดวกสันใบหนาดีด้วย ใครชื่นชอบสนใจก็รายละเอียดในคอมเมนต์ แล้วก็ใต้คลิปนะครับ จะแปะไว้ให้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณครับ